กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ เอส เอ็ม อี Thailand ค่ะ ช่วงนี้อย่างที่คุณพาได้เกริ่นไป ดิฉันก็เกือบจะอดปากเล่าให้คุณผู้ฟัง <laughs> คุณผู้ชมชมหมดเลยนะคะ
อ่า
ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขามีวิธีคิดเป็น step คิดที่น่าสนใจทีเดียวที่ เอส เอ็ม อี ต้องมีกระบวนการความคิดแบบนี้นะคะคุณพา เพราะว่าต้องคิดก่อนว่าเราจะทำอะไร
ใช่ค่ะ
เราถนัดอะไร จะขายให้ใคร กลุ่มลูกค้าของเราอยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวไปติดตามความสำเร็จของผลิตภัณฑ์จากสบายอารมณ์ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะ วันนี้ Smart Entrepreneur พาคุณผู้ชมมาติดตามความสำเร็จของ เอส เอ็ม อี ไทย แบรนด์ที่เข้มแข็งแบรนด์ค่ะ แล้วแล้วระยะเวลาในการที่ ตั้งแต่แจ้งเกิดจนเติบโตนั้นใช้เวลาแค่ สี่ ปีเท่านั้น แต่ตอนนี้เขามีจำหน่ายใน ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกแล้ว ตามดิฉันมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณสัตธร ณ สงขลา ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท Authentic Thai Spa จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณสัตธรต้องขออนุญาตเรียกว่าคุณโหน่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อยากจะให้เล่าถึงที่มาว่าทำไมบริษัทจึงมาเริ่มต้นในการทำ
ค่ะ
ธุรกิจนี้คะ
ค่ะก็คือเริ่มจากทางทีมผู้ก่อตั้งเนี่ยนะคะมีความ ภูมิใจในความเป็นไทยนะคะแล้วก็มีความฝันร่วมกันที่จะอยากจะทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งที่จะขายวัฒนธรรมไทยนะคะแล้วก็มานั่งปรึกษากันว่าอะไรที่น่าจะเป็นที่ยอมรับอะไรวัฒนธรรมไทยหรือว่า
อืม
สิ่งดีงามอะไรของของไทยที่น่าจะเป็นที่ยอมรับในตลาดโลกนะคะแล้วก็เราก็มามาดูว่าแนวโน้มของกระแส การย้อนกลับมาของ ภูมิปัญญาตะวันออกก็ดีหรือว่าเรื่องของการ back to nature นะคะการมีชีวิตกลมกลืนกับธรรมชาตินะคะอะไรพวกนี้
อืม ได้ดูแลตัวเอง
มันก็น่าจะทำให้เรามองว่าสมุนไพรไทยนะคะแล้วก็ ตำรับความงามตำรับการดูแลสุขภาพแบบแบบองค์รวมแบบโบราณของไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะมี potential ทางธุรกิจที่ดีก็เลยก็เลยตกลงใจกันที่จะมาทำตรงนี้ค่ะ
ค่ะ เราจะสามารถแนะนำตัวเองให้โดดเด่นและแตกต่างจากกลุ่มที่มีอยู่ยังไงคะ
ใช่แล้วคือตอนที่เรา เปิดตัวสบายอารมณ์ครั้งแรกเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังบอกว่ายากจริงๆนะคะในการที่จะหา จุดยืนที่ที่คิดว่าเราเหมาะสมเนี่ยก็คือมามาพิจารณาแล้วเนี่ยเรายังไงก็ตามเราจะขายความเป็นแบรนด์ไทย เราต้องการที่จะ compete ในตลาดโลกนะคะเราก็ต้องดูเปรียบเทียบว่าการที่เราเป็นแบรนด์ไทยผลิตโดยบริษัทเล็กๆของคนไทยเนี่ยแล้วเราจะเป็นที่น่าเชื่อถือของชาวลูกค้าชาวโลกได้ยังไงนะคะเราก็เลยดูว่าเออในเราต้องใช้กลยุทธ์
อืม
small is beautiful นะคะคือคือทำอะไรที่ที่เล็กๆแต่มีเสน่ห์เหมือนเหมือนเวลาที่เราไปทานไอศครีม
อืม
homemade ไอศครีม homemade ก็ดูมีเสน่ห์กว่าไอศครีมที่เป็น industrial ทำยังไงเราถึงจะทำให้ให้แบรนด์เรา
ค่ะ เป็นแบบนั้นอืม
เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ ทำยังไงที่จะให้มันดูน่าเชื่อถือด้วยนะคะคือตรงนี้เนี่ยคือคือ เป็นคิดว่าเป็นสิ่งที่ที่ค่อนข้างยากที่สุดนะคะในการที่จะต้องต้องทำออกมาให้ได้นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเราถ้าเราเป็นแบรนด์เล็กเนี่ยเราจะต้องไม่ทำตัวเป็นบริษัทไม่ทำตัวเป็นแบรนด์ใหญ่เราจะต้องไม่ follow strategy ของบริษัทใหญ่ค่ะ
ช่องทางที่จะแนะนำตัวเองนี่วางไว้ตรงไหนคะ
ทางทางส่วนตัวของทีมบริหารเองเนี่ยเรา มีประสบการณ์ทางทางสาขานี้มาก่อนในในในแง่การทำงานนะคะคือโปรไฟล์มาจากการที่เราทำพวกการบริหาร
ค่ะ
consumer product มาก่อนเราก็เลยคิดว่าเออเอาในแนวทางที่ตัวเองถนัดดีกว่าก็เลยไป present ทางร้าน Boots ก็โชคดีที่ทางร้าน
ค่ะ
Boots เนี่ยเขาให้โอกาสเราในการที่จะไปพิสูจน์ ผลงานในการขายครั้งแรกนะคะโดยที่ทดลองขายอยู่ ในสเกลที่จำกัดคือประมาณ item ไม่เยอะนักแล้วก็ในสาขาที่ไม่เยอะนักนะคะแล้วหลังจากที่เราผ่าน เกณฑ์มาตรฐานเกณฑ์วัดของเขาเขาก็ ยินดีให้เราเป็นคู่ค้าระยะยาว
ในส่วนของการบริหารจัดการเพียงแค่สี่ปีช่วงเริ่มต้นจำหน่ายในบูธมาสามปีแล้วก็ส่งออกในอีกยี่สิบประเทศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมีเรื่องเล่าระหว่างทางไหมคะว่า
โอ้เยอะมาก
สามสี่ปีที่ผ่านมาเราผ่านอะไรบ้าง
ใช่ค่ะใช่ บริษัทเราก็คงจะเหมือนกับบริษัท เอส เอ็ม อี อื่นๆนะนะคะตรงที่ว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของทรัพยากรเอ่ยในเรื่องของข้อจำกัดของเรื่องกำลังคนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
อันนี้คงเป็นปัญหา
หนักสุดคือเรื่องของเงินทุนค่ะที่เจอกันทุกราย
ใช่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องโฟกัสให้ได้นะคะหากลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุดของเรานะคะที่ที่เหมาะกับเรามากที่สุดมี potential ที่จะประสบความสำเร็จมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องต้องหาตรงนั้นให้เจอเพราะฉะนั้นความยากที่ผ่านมาก็คือคือพยายามที่จะกลั่นกรองความคิดที่จะหากลยุทธ์ที่ดีที่สุด
ถ้าจะถามคุณโหน่งเกี่ยวกับ Key Success สำหรับผู้ประกอบการ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยค่ะ
ตัวตัวเราเองเรามองว่ามันอยู่ที่เอ่อ marketing นะคะอยู่ที่ความสามารถในการสร้างแบรนด์นะคะเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือเรื่องของเอ่อ
อืม
คุณภาพของการพัฒนาและวิจัย เป็น อาร์ แอนด์ ดี คือทำยังไงให้
อืม
product เนี่ยมีความ unique นะคะมีเสน่ห์มีความแตกต่างนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยคือคือสิ่งสำคัญ
อืม ถ้าถามว่าจุดแข็งของสบายอารมณ์วันนี้อยู่ตรงไหนคะ
จุดแข็งน่าจะอยู่ที่แบรนด์นะคะ ออยู่ที่แบรนด์ character นะคะ สบายอารมณ์เนี่ยถ้าเป็นถ้าเปรียบเทียบกับเป็นเป็นคนให้แบรนด์เป็นคนเนี่ย ผู้หญิงคนนี้นางสาวสบายอารมณ์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรนะคะแล้วก็เป็นที่เขาเรียกว่า ถูกตาต้องใจง่ายได้ง่ายนะคะคือมีเสน่ห์นะคะแล้วก็
อืม มีเสน่ห์ อืมอืม
คนค่อนข้างจะไม่ว่าจะเป็นชาติไหนภาษาไหนเนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้าใจ
ก้าวต่อไปของสบายอารมณ์เนี่ยค่ะ
ณวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัว product line ของสบายอารมณ์เนี่ยเหมือนกับจะเป็นสินค้าเพื่อความงามนะคะ เป็นหลักนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่า เราไม่ได้สนใจเรื่องความงามเป็นหลักแต่เราอยากจะให้สบายอารมณ์เนี่ยสามารถตอบโจทย์ให้ในเรื่องของสุขภาพด้วยเรื่องของความผ่อนคลายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก้าวต่อไปก็คือเราจะมีให้ความสำคัญกับการ educate มากขึ้นด้วยแล้วก็ขยาย product line ให้ตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขกายสบายใจมากขึ้นนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็น
อืม
step ต่อไปที่มองว่าอีกไม่นานนี้ก็คือจะจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นตรงนั้นนะคะ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือวิธีคิดของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ที่ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเขาไม่ได้คิดแค่ว่าอยากจะทำอะไรแล้วเริ่มต้นทำนะคะเพราะว่าคิดเยอะคิดค่อนข้างเยอะเลยว่าใครจะเป็นกลุ่มสินค้าจะวางอยู่ตรงไหนแต่ด้วยการคิดเยอะของเขานั้นทำให้สี่ปีนั้นสามารถที่จะจำหน่ายแล้วในยี่สิบประเทศทั่วโลกนะคะรวมถึงในร้อยกว่าสาขาของบูธด้วย
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณ
ค่ะ
คุณสัสธรมากนะคะที่กรุณามาให้ความรู้กับ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ว่าจะสร้างแบรนด์ทั้งทีนั้นต้องลงทุนในในเรื่องของการใช้เวลาคิดนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ